ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับว่า ท่อไอเสียนะที่ไป อุด EGR มามันจะมีกลิ่นแรงไหมเดี๋ยวผมจะลองลงไป ทดสอบดูว่ากลิ่นมันแรงแค่ไหนหรือมันมีกลิ่นไหมหรือว่ามันเท่าเดิมนะ นี่เลขไมล์ 18,000ละ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไป ดูว่าไปพิสูจน์ดูว่ากลิ่นมันเหม็นไหมเหม็นกว่าเดิมไหม นะครับ ว่ามันน่าจะไม่ต่างกันเยอะนะ ถ้าเป็นตอนเช้าๆนี้น่าจะกลิ่นแรงอยู่ นะครับ อุดมาได้ประมาณ ไปอุดตอน 7,000 กิโลนะ EGR นี่ดำแล้วอันนี้ตอนนี้ได้ 18,000 ก็ประมาณ 10,000 กว่ากิโลแล้วครับที่ไปอุดมา ก็ใช้งานได้ปกติดีนะเสียงอาจจะดังหน่อย ถึงดัง ก็ดังพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฟังเสียงเครื่องรีวิวการใช้งานนะหลังจากการอุด EGR มานะครับเครื่อง 1.9 นะ mu-x ของ เครื่องยนต์ Isuzu นะครับการใช้งานหลังจากอุดก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับการอุด EGR มาของผมเป็นการอุดแบบ ถอดเลยนะครับถอดตัว EGR แล้วก็อุดแผ่นหนามานะแล้วก็ต่อสายน้ำวนนะครับนี่ฟังเสียงเครื่องนะ รอบเครื่องเดินเบาก็ยังปกติดีนะครับก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรการใช้งานอัตราเร่งก็เพิ่มขึ้น นิดนึงนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สายน้ำวนต่อสายน้ำวนมาตัวนี้ แล้วก็ อุดแผ่นหนานะ ใครอยากอุดแผ่นบางก็ได้นะครับก็ไม่ต้องถอดตัวEGR ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงท่อไอเสียนะครับว่ามันมีกลิ่นหรือไม่นะครับสำหรับการอุด EGR ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับการใช้น้ำมันด้วยนะว่าเป็นของยี่ห้อไหนนะเดี๋ยวลองไปพิสูจน์กันดูครับ
นี่จะมาทดสอบนะครับว่า หลังจากอุด EGR มานะท่อไอเสียนะ กลิ่นมันเหม็นกว่าเดิมไหมนะครับ ก็มีควันออกมาจางๆนะ ถามว่ากลิ่นมันแรงไหม ผมว่าก็เท่าเดิมนะอาจจะมีกลิ่นนิดนึง กลิ่นก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ อันนี้ท่อเดิมนะครับ นี่ครับ กลิ่นก็จะ ต่างจากเดิมอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่แรงมากนะ ก็ กลิ่นก็เหมือนปกติอยู่นะแต่ตอนเช้าก็มี กลิ่นอยู่ แต่เครื่องร้อนก็เหมือนมีกลิ่นเหมือน อะไรนะเขาเรียกเหมือนพวกขับผ่านโรงแป้งนะ ก็จะกลิ่นประมาณนี้ สำหรับ 1.9 mu-x นะไปอุด EGR มา การใช้งานก็ถือว่าปกติอยู่ครับ เสียงก็ประมาณนี้ท่อเดิม ก็คือสรุปก็กลิ่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับ กลิ่นของไอเสีย ก็มีกลิ่นจางต่างจากเดิมอยู่ ก็จะประมาณนี้ครับเสียงยนต์เสียงเครื่องยนต์ในห้องโดยสารก็จะดังประมาณนี้ ก็ถือว่าดังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเข้ามาในห้องภายในห้องโดยสาร ตอนนี้ 18,000 กิโลแล้ว เช็คระยะมา2รอบแล้วครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ